นี่เมื่อกี้หนูแหม่มครูตั๊กว่าไงจะกินอะไร จะกินหมดเหรอ
กินหมดเหรอ
นี่นี่ไงเป็นไงครับ
สั่งมาเยอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายเอาวันนี้มายืนเข้าแถวกันทำไมเนี่ย หน้าร้านเขาเนี่ย เราอยู่ที่หน้าร้านฉั่วเจียบฮวด นี่ครับฉั่วเจียบฮวดมาตาม เอฟ ซี คุณเจี๊ยบ ตามมาทานห่าน <laughs> สวัสดีครับ
ถ่ายให้ไหมคะจะได้ดู
สวัสดีครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มี เอฟ ซี ช่องผม
ช่องอะไรเอ่ยสวัสดีค่ะ
แนะนำ ช่องช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับก็ขออนุญาต จะมาชิม
ได้เลยค่ะลอง
เพราะว่ามี เอฟ ซี แนะนำมา เอฟ ซี คุณเจี๊ยบอยู่อยู่ในหมู่บ้านตรงเนี้ย
ที่สาม
ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
ฮะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ได้เลยเชิญ
เอ่อมีมีดีเลยครับเจอ
นั่งโต๊ะกลมดีกว่าไหมคะแต่ถ้านั่งตรงนั้นจะเย็นแต่ถ้าโต๊ะกลม
เอาผมตรงนั้นนะฮะจะได้สว่างสว่าง <laughs> อ่ามานั่งกันเรียบร้อย
ได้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 
เพราะว่าผมเคยทานที่ท่าดินแดง
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ ติดใจแต่ว่าแถวนั้นน่ะมันไปลำบาก
จ้ะ
รถลา ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เรียกว่า
ลอง อ่าถ้าข้ามยี่สิบคือเมื่อก่อนเนี้ยหนูอยู่สาธุประดิษฐ์ยี่สิบเก้า
ครับ อ๋อ
แล้วก็ด้วยที่ว่าตรงนั้นไม่มีที่จอดรถ
ครับ
ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้
ฮะ
ลูกค้าก็ตามมาแล้วก็ได้ลูกค้าใหม่แถวนี้
ใช่ เอ่อแล้วลูกค้าก็ตามมาจากท่าดินแดงผมผมอยู่บางกอกใหญ่
จ้ะ ตาม อ๋อ
แล้วก็เคยไปแถวนั้นแต่ว่าบางทีก็ไปก็ผิดหวังเพราะว่าจอดรถไม่ได้อะไรไม่ได้ก็
ก็ลองทานดูถ้าถูกใจก็เป็นลูกค้ากันต่อไปถ้าไม่ถูกใจก็
ครับ ใช่ มาก็ไม่ไกลฮะขับรถมาสบายๆนะฮะที่บอกว่าที่จอดรถสบายๆเนี่ยนะสบายๆเลย
ก็ติกันได้จ้ะ จ้ะ วันนี้ก็อาจจะเงียบๆนิดหนึ่งเพราะว่าจะกินเจ <laughs> จ้ะ
ดีดีครับดีครับผมชอบผมชอบตอนนี้มันก็เว้นระยะห่างกันเนาะ
ใช่ใช
เว้น่เว้นระยะห่างกันก็อย่างนี้ก็ได้บรรยากาศ
ใช่จ้ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตชิมมีอะไรแนะนำไหมครับเหมือนเดิมอร่อย
ได้เลยค่ะยินดี แนะนำทุกอย่างแนะนำทุกอย่างลองลองดู
อร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวก็ต้องมีห่าน
จ้ะมีห่านมีเป็ดก็คือ
มีเป็ด อ่า
สั่งเป็นเซตเล็กๆกินแล้วก็ดูว่าจะถูกใจอันไหน
ใช่ใช่ใช่ อ่าขอห่านขอเป็ดก่อนแต่เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวให้ให้ที่โต๊ะเขามาอ่า
ได้จ้ะ ได้เลยได้เลยได้เลย
ครับครับ
ตามสบายเลยค่ะ
อ่าครูตั๊กจะสั่งอะไรนี่หันไปดูข้างหลังเขาก็มี เมนูนะแต่ เอาห่านเอาเป็ดมาแล้วล่ะแล้วก็ข้าว
จ้ะผักที่ลูกค้า
นะฮะ
เจี๊ยบบอกเจี๊ยบแนะนำผัดอะไรผัดปลาเผ็ดไข่แดง
ชอบ ผักกระเฉดได้เลยจ้ะได้
เออเธอบอกพี่เจี๊ยบเลยบอกเราอยู่เราถึงแล้วจะแวะมาก็ได้ อ่าฮะ
ดู
จ้ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็มีใช่ไหมครับ เป็นข้าว อ่า แล้วโดโดจะทานอะไร โดจะทานอะไรไม่มีก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรดีพี่โด
เดี๋ยวอันนี้อยู่กันมาสามสิบปีทำได้ทุกอย่าง
ครับ <laughs> ขอขออนุญาตดู
ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง
อันอันนี้คือเป็ดใช่ไหมฮะ
อันอันนี้ห่าน
อ่านอ่านี่กำลังหั่นห่านอยู่
เป็ด
อันนี้เป็ดนะ เรามาดูหน้าร้านกันครับ
ลองทานดูถ้าถูกใจก็จะได้เป็นลูกค้ากันเรื่อยๆ
ใช่ครับเป็นลูกค้าอยู่แล้ว <laughs> เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว นี่ครับ ห่านพะโล้ท่าดินแดง รสชาติดั้งเดิมครับจากท่าดินแดงไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงรสชาติ อ่า พี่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 ผู้หญิงถือถืออันนี้ให้ผมให้ให้ให้ผมถ่ายเป็นภาพได้ไหมครับเออจะได้เชิญ นี่ครับ อ่า โอเคขอบคุณมากครับครับ
จ้ะ
<laughs> อันนี้เป็ดจานหนึ่งห่านจานหนึ่งนี่ครับเป็ดจานหนึ่งห่านจานหนึ่ง
รู้จักทานอย่างเล็กๆจะได้ทานหลายๆอย่าง
อ่าโอเคครับแล้วก็นี่
จับฉ่าย
ขาดไม่ได้ที่ต้องไปทานคู่กันก็คือจับฉ่ายครับ
หนูเอาช้อนไปลูก
แล้วหม้อนี้คือ
ปีกขาตุ๋นจ้ะ
อ่าพวกปีกพวกอะไรอ๋อขอ่งตุ๋นอะไรอะไร
เป็น ใช ใช่เป็นอะไร
อะไรอะไรนักกินเป็ดกินห่านนี่ก็คืออะไรแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
อ่าครับอย่างอื่นอ่ะเรามาดู เอ่อสนนราคาอะไรต่างๆขออนุญาตดูดู
ได้เลยค่ะ
ทางนี้นะฮะ นี่ครับรายการอาหารของเขาก็ตามนี้เพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอดูก็ได้นะครับสนนราคาอะไรต่างๆอ่า เนื้อห่านอะไรต่างๆนี่ครับ ร้านก็สะอาดสะอ้านสวยงามครับ อ่าไปดูที่โต๊ะกันเสิร์ฟกันอย่างนี้เลย อ่ามาดูซิ ครูตั๊กเป็นไง ถูกใจไหม
อร่อย
นี่ครับ อ่า เอ้น้องหนูแหม่ม นี่นี่นี่ลืมเมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆว่าน้องหนูแหม่มมาด้วย นี่ครับ เออแล้วก็อันนี้อันนี้เป็ดเราดูออกไหมเนี่ยอันไหนเป็ดอันไหนห่านมันเป็นเป็ดจานหนึ่งห่านจานหนึ่งอ่ะ
นี่น่าจะเป็นห่านนะน่าจะ
เออ แล้วก็ เราถามน้องเขาน้องดูไม่ออกอันไหนเป็ดอันไหนห่าน
อันนี้ค่ะแม่เป็น
อันนี้ห่าน
สามเป็ด
อันนี้ห่านอันนี้คือเป็ด เออมันก็เหมือนกันนะเนาะคล้ายๆกัน
รสชาติไม่เหมือน
รสชาติไม่เหมือนใช่ไหมน้องบอกรสชาติไม่เหมือนอ่ะ น้องหนูแหม่มเดี๋ยวมาดูว่าเป็ดเดี๋ยวน้องหนูแหม่มต้องเป็นคนบอกว่า เป็ดกับห่านต่างกันยังไงอ่า พี่โดโดเดี๋ยว ทางร้านจะทำเมนูพิเศษให้ <laughs> ให้พี่โดโด้เพราะ เอฟ ซี จะรู้ว่าพี่โดโด้ไม่ทานข้าวขาว เดี๋ยวจะจัดอะไรให้โดโด้นะครับ
ข้าวผัดค่ะเป็นข้าวผัดไข่แล้วกันเนาะ
ได้ครับ
แล้วจะใส่ซีอิ๊วให้หน่อยนะลูกนะได้ไหมคะเนาะ
แต่ใส่ซีอิ๊วให้มันดูใช่ครับ เพื่อเขาจะได้มากินกับกับได้อยู่แล้วครับครับขอบพระคุณมากครับที่
จ้ะได้ได้ จ้า
<laughs> ช่วย
ลองทานดูเป็ดกับห่านเป็ดก็จะเอาให้แบบเห็นภาพเลยนะเป็ดจะแย่ๆห่านก็จะกระด้างเหนียวเหนียวนิดๆอันนี้หนูจะเปรียบเทียบให้ให้แตกต่าง
อ่า ครับ ฮะฮะ อ่า อ๋อ อ๋อ ระวังข้างหลังฮะฮะ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวนักชิมจะบอกเองรสชาติเป็นยังไงเออเป็ดเป็นยังไงเป็นยังไง
หนูขอช้อนกลาง
ช้อนกลางไหมแม่
อ่า
ยกไม้หมดเลยยกไม้หมด
อ่าคุณตั๊ก กับหนูแหม่มลองเลย
ลองดูนะลูก
ลองเลย แล้วก็บอกว่า
ลองกินกลับก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวข้าวจะตามมานะคะ
อ่าได้ได้ครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อทานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อน้ำอาโดเอาหน้ากากออกครับ ใส่กระเป๋าไว้ อืม ครับมาแล้วอันนี้ มะระยัดไส้ใช่ไหมฮะ แกงจืดมะระยัดไส้
มันเยอะไปเปล่า
นี่ แล้วนี่อะไรนะน้องน้องแหม่มลองลองอะไรนะหน่อไม้ป่ะ ลองเอาช้อน ตักดูหน่อไม้เนาะ
ไม้ค่ะ
หน่อไม้อ่า แล้วอันนี้ฮะ ผัดผักบุ้งครูตั๊กสั่ง
ไม่ใช่กับ
อันนี้จับฉ่าย
กระเฉดไอแดง
อ่าอันนี้ มะระเนาะ
มะระ
อืม อ่ะ หนูแหม่ม ชิมห่านหรือยัง
กินแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
เนื้อมันจะเหนียวเหนียวสักหน่อย
อ๋อ ครับอ่าพี่โดมาแล้ว
เอาที่เป็น
อ่าเออ
ยังไง ลอง
<laughs> อ่านี่ครับนี่ของพี่โดโดทางร้านช่วยทำให้อันนี้ไม่มีในเมนูใช่ไหมฮะ
ว่าได้ไหม ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับอ่า
อันนี้ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้วผัก นี่ ผักกาดแก้วครับ น่าทานมาก
ไม่ออกเป็นหอย
คุณตั๊กเป็นไงบ้าง หึ
ได้
ใช้ได้อร่อย อืมเป็ดกระห่าน
ไม่ได้ห่าน
ฮะ
เป็ด
ไม่เหมือนกัน
อะไรนะไม่ได้ทานห่านยังไม่ทาน
อืม อ๋อนี่ไง หนูแหม่ม
เนื้อเป็ดกับเนื้อห่านมันคล้ายๆกัน
อืม
มันออกจะเหนียวเหนียวสักหน่อย
อืม หนูแหม่มนี่ห่าน
นี่ห่านค่ะ
นี่ห่านอ่างั้นผมขอชิมห่านครับเพื่อน ชิมห่าน อ่ามีน้ำจิ้มของเขาครับน้ำจิ้มเป็ดห่านคงจิ้มเหมือนกันเนาะ ใส่น้ำส้มลงไป โทรหาพี่เจี๊ยบยัง เขาว่าไง
เขาหาหมอ ให้เมีย
อืม
ชอบนี้ไหม
อืม อืม
อะไร
ชิมอาหารไปแล้ว ตอนนี้มาเป็ด ว่า น้ำจิ้มเขาแยกให้คนละถ้วยอยู่แล้ว อืม ห่านเนี่ยเหมือนตัวมันใหญ่กว่า เนื้อก็เลยเหมือนกับจะแข็งกว่าเนาะ แต่เป็ดเนื้อจะนุ่มกว่า อันนี้คืออะไร น้ำราดเป็ด แต่ทุกอย่างครับกินห่านอีก อร่อยมาก ครูตั๊กไม่ค่อยคุยกับ เอฟ ซี เลยเวลากินนี่ ไม่ไม่ชวน เอฟ ซี เลยเหรอ
นี้ ล้มในห้องน้ำไงปวดหลัง
พี่ตักเหนื่อยวันนี้
เหนื่อยทุกวัน
ซี่โครงหักวันนี้
ชิมมะระตุ๋นนะ
เป็นไงบ้างคะทานไปได้
อร่อยมาก
ระยะหนึ่งแล้วพอจะ
อร่อยมากครับ
พอพอได้ไหมคะ
อร่อยอร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
ข้าวผัดอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับโดโด้อร่อยไหม
นี่ไง
อร่อยครับ
ผมชอบอ่ะ มะระยัดไส้หมูเนี่ย หมูเนี่ยก็เป็นแบบเป็นหมูสับอ่ะ เป็นแบบโบราณอ่ะ คือเนื้อหมูยังยังไม่ไม่ได้สับละเอียด บางครั้งไปกิน บางเจ้าเป็นเหมือนกับเอาหมูเด้งมามายัดนะ แต่นี่เขาเป็นหมูสับเลย เนื้อนี่ยังเป็นหมูสับแบบสมัยก่อน
อร่อยมาก อร่อยมาก
ยังมีหน่อไม้อยู่นะ อร่อยครับเพื่อนๆครับ เป็ดกระหานนี่กดเป็นอันดับแรกๆแล้วก็รสชาติเนี่ย ไม่ออกรสหวานใช่ไหมแหม่ม ไม่ออกรสหวานเนาะ
รสเค็ม
เป็นเป็นรสเค็มๆนะ ไม่ใช่เป็นห่านพะโล้แบบหวานๆเจี้ยๆเป็นแบบ เค็มๆหอมๆ เค็มๆหอมๆกลมกล่อมนะ
เก็บเลย
อืม
อันนี้ก็
อืม อันนี้ อืม ยกอันนี้ไปเป็นผักกาดแก้วน่าทานมากเลย หรือจะกินอันนี้ แกงจืดหน่อไม้ ซี่โครงหมู อืมอร่อยหอมหน่อไม้ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้อ่อน ไม่ขมครับ กินห่าน คือตักกะ น้องหนูแหม่ม ชอบผัก ชอบผักมากกว่า ตักห่าน น้ำน้ำซุปก็อร่อยราดข้าว
ร้านเขาสะอาด
อืม
เอฟซีร้านสะอาดสะอ้านมาก
อืมอืม
บรรยากาศโล่ง
ใช่ open air เนาะ
อาหารอร่อยทุกอย่าง
อืมน้องหนูแหม่ม เนี่ย
อ้วนพอดี
อ้วนพอดี ผักกาดแก้วอันนี้คือผักกาดแก้วผัดน้ำมันหอยเนาะเรียกว่างั้น ผักกาดแก้วผัดน้ำมันหอย อืม อร่อยอ่ะ อาหารผัดเจ้านี้เขาอร่อยมากครับ
ผักเวลาเคี้ยว
รสชาติดีมากเลยอ่ะ
เอกอร่อย
อร่อยไหม ให้คุณอันนี้ระวังโลก ครับ รับนะ มันน่ากินมากเฉดมากน่าจะอร่อยแน่เลย
เธอแบบนั่ง กระดาษ
ผัดเฉด ผัดเฉดน้ำมันหอย มาแล้วครับ เอฟ ซี ที่พูดมาตลอดทางว่านี่ครับ คุณเจี๊ยบ จะเรียกว่าอะไรคุณเจี๊ยบท่าข้าม <laughs> เอฟ ซี หนาแน่น เอฟ ซี ตัวจริงของช่องโดโด้พาเที่ยวฮะผู้แนะนำนี่ครับ มาทานบ่อยใช่ไหมฮะคุณเจี๊ยบ
บ่อยค่ะ ไม่ตอนปิดไม่มาก็โทรมาสั่งไปกินบ้าน
<laughs> บ่อยมาก ได้ใช่เชิญครับเชิญครับนั่งทานด้วยกันโดโดไม่ทานโดทานไม่เป็นฝรั่ง
อ่าสวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้น้องแหม่มไม่ได้ทำงานด้วย
อืม นี่เมื่อกี้หนูแหม่มครูตั๊กว่าไงจะกินอะไร
ป้าไม้บัตรเทศ
จะกินหมดเหรอ
จะกินหมดเหรอ
นี่นี่ไงเป็นไงครับ
สั่งมาเยอะ
แล้วแถมนี่มีนี่มาอีก
ครับ
<laughs> โดโดอิ่มยัง
นะสวัสดีครับ
ยังไม่ได้หวัดดีเลยยังไม่ปิดคลิปไหนสบตา เอฟ ซี ก่อน
เอฟ ซี
โดอิ่มยัง
นะ
ร้านนี้อร่อยไหม
เฮ้ยสวัสดีครับ
ชอบไหมโดชอบอะไรมากที่สุดข้าวอะไร
นะครับ ข้าวผัด
ข้าวผัดต้อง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 บอก เพื่อนๆก่อนนะครับ ท่านเจ้าของร้านไม่มีเมนูใช่ไหมแต่ว่าตั้งใจทำเพื่อน้องโดโด้อืมและน้องโดโด้ก็ชอบไหมครับ
อืม
ชอบไหม
ครับครับ
อ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณคุณตั๊กขอบคุณที่ผัดข้าวผัดให้น้อง
ผมครับ โดนหน่อยครับ
ให้น้องโดโด้นะครับ
เอื้อมมือเอื้อมมือ
นี่ครับ เมื่อกี้หนูแหม่มครูตั๊กบอกว่า จะกินหมดเหรอสั่งมาทำไมเยอะแยะอ่ะเนี่ยฮะหลักฐานพยาน <laughs> แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบอุตส่าห์แนะนำมา อุตส่าห์แนะนำมาแล้วก็เดี๋ยวทางร้านคิดตังค์ให้ผมเลยครับประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้มื้อนี้ ฮะ โอ้ นี่เป็นเพราะอานิสงส์พี่เจี๊ยบด้วยนะ พี่เจี๊ยบก็เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมฮะ
ผมผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยบางทีพอกินแล้วเราเราก็ลง
ครูตั๊กอาจัดการ ครับ
คุณชื่อนะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เดี๋ยวจะอะไรด้วยเดี๋ยวจะอะไร
น่ะไม่ตอบ
ซื้อน้ำอเมซอนด้วย ถามป้าเจี๊ยบได้มีไหมอเมซอนแถวเนี้ย
มี
นะครับ
มีตรงนี้ตรงนี้ตรง
<laughs>
แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาอีกไหมลูกวันหลัง
นี้
มาอีกไหมมา
มา
ไม่
อีกไหม
อ่าครับ
มาครับ
ครับ
ครับอ่างั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวโด
อืม
อ่ะจะปิดคลิปแล้วบอกไป
อ่า
สวัสดีครับ
ฝาก
ฝากฝากคนไลค์กด
มองดีๆพูดดีๆพูดดีๆยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อน
มองดูบัก
ฝากกด
นำไลค์กดแชร์
กด
กดโดยใคร
ให้น้อง
กดโดยไหนคะ
ให้เชฟอะไร
เชฟด้วยไหนคะ
อืมเชฟโดถามป้าเจี๊ยบดิดูดู ดูเชฟโดยัง
โด
เชฟโดทำกับข้าวเก่งไหม
เอาไปครับ
เก่งป่ะไม่เห็นทำมาให้กินมั้งเลย
เก่งไหม <laughs> เดี๋ยววันวันไหนหมดโควิดเชฟมาทำที่บ้านเลยเนาะซื้อกับข้าวมาทำที่นี่เลยเนาะ
อยู่จากข้าว
บางกอกใหญ่ฮะ <laughs> นี่ครับแต่ไม่ต้องห่วงนะผมไปทั่ว
นี่พี่เจี๊ยบไปไหนไปตาม
บางทีอาหารเช้าอ่ะออกจากบ้านเพื่อไปกินติ่มซำที่ชลบุรี
ชลบุรี
เนี่ยช่องช่องโดโด้พาเที่ยว นะครับงั้นคงเท่านี้นะครับครูตั๊กขอบคุณครับครูตั๊กสวัสดี เอฟ ซี น้องหนูแม
หนูแมม
ม
อ่า
เอาไปถ่ายหน้าตัวเองทำไม
ตา
ครูตั๊กนานๆให้เป็นตากล้องจริงหลงหลงมุมกล้องครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
อ่า